สวัสดีครับขณะนี้ได้เข้ามาพื้นที่เขตทุ่งสองห้องแล้วครับผม เมื่อวันก่อน มีม็อบอยู่ที่เออหน้าสอนอทุ่งสองห้องมาในคืนเดียวครับ อีกวันหนึ่งเขาก็ ทำความสะอาดหน้าป้ายสอนอเป็นที่เรียบร้อยสะอาดสะอ้านแล้วตอนนี้ ไม่เลอะไม่อะไรเรียบร้อย นี่คือต้นกระดิ่งทองครับพี่น้อง นี่ เหลืองอลามเลยทีเดียวพี่น้องเจ๋วมากเลย โอ้โหที่ถนนกำแพงเพชรหก เจ๋ว โอ้โหความเหลืองเหลือง เหลืองใช้ได้เลยทีเดียวพี่น้อง สวยนี่เขาเรียกว่าต้นกระดิ่งทอง มีตัวผึ้งมาหาน้ำหวานด้วยพี่น้อง บรรยากาศสวยๆประมาณนี้พี่น้อง ว่าสวยเดี๋ยวแต่บรรยากาศมัน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้องเดี๋ยวฝนก็มา เป็นไดล่ะเป็นไดล่ะสวยงามบ่พี่น้องสวยงามบ่ อ่า โดนลมก็พลิ้วไหวไปตามสายลมครับเพื่อนๆนี่เขาเรียกว่าต้นกระดิ่งทอง มีทุกที่ครับ ต้นเขาก็เห็นเห็นจะพลิ้วไหวแบบนี้ต้นเขาก็ยัง เหนียวแน่นดีนะพี่น้องเออเหนียวแน่นดีเหนียวแน่นดี ไม่ธรรมดาเลยครับผมนี่ เดี๋ยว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 ตัวผึ้งนะ ตัวผึ้งเยอะเหลือเกิน อ่า หาน้ำหวานเจ้า ผิวไหวเหมือนสายลมเลยพี่น้องโอ้โห อยู่ ใกล้ๆกับ ทางเข้าสโมสรราชพฤกษ์ครับผมตรงนี้ นี่ อยู่ข้างถนนกำแพงเพชรหกเจ้า เครื่องบินไปแล้ว โอเคครับผม